การเข้าไปในป่าเนี่ยมันมีเรื่องราวลี้ลับอะไรต่างๆมากมายเคยเจอบ้างไหม
ก็ส่วนมากที่กลัวๆก็กลัวเสือครับ <chuckles>
เออเคยเจอไหมเคยเห็นแบบเฮ้ยเสืออยู่ตรงนู้นเคยมีไหมเคยมีไหม
พวกนี้ เขาจะรู้เราครับแล้วก็เราไปบางทีถ้าเราเจอรอยทงรอยเท้านี่เราจะไม่เดินต่อแล้วเราจะไม่อยู่ใกล้น้ำเราจะไปก่อไฟแล้วก็อยู่กันเป็นกลุ่มแล้วมันจะอยู่ข้างในครับลึกเข้าไปอีกครับแต่ว่าบางทีผมไม่ไปถึงขนาดนั้นถ้าไปถึงข้างในนั้นต้องไปเยอะครับต้องไป8คนขึ้นไปครับ ตอนนั้น
แล้วเคยเจอเหตุการณ์อะไรแบบ เหนือธรรมชาติไหมในป่าเนี่ยที่เขาบอกว่ามันมีสิ่งลี้ลับอะไรต่างๆมากมายในป่า
ก็เราเป็นคนที่ก่อนนอนเราก็จะไหว้เจ้าที่เจ้าทางอะไรเงี้ยครับเราไม่ได้ไปคิดร้ายไม่ได้ไปลบหลู่อะครับแต่ก็
ครับ
ห้ามพูดไม่ดีอะไรงี้นะครับเพราะว่า
อืม
<tsk> มันก็มีหลายๆอย่าง
เบ้นติดตามช่องช่องหนึ่งใน TikTok มันจะเป็นแบบช่องที่เขาไปนอนในป่าเราต้องไปนอนแบบบนต้นไม้อะไรบนอย่างนั้นไหมคะ หรือไม่ต้อง
มันแล้วแต่ที่ครับอย่างถ้าเป็นในป่าลึกๆเราคือถ้าเขาเข้าไปเขาจะไม่นอนครับ พวกที่ไปล่าสัตว์หรือว่าแบบไปนั่งเขาเรียกนั่งห้างนั่งเพิงยิงสัตว์คือเขาจะไปแล้วเขาจะไม่นอน
อ่าอ่าอ่า ก็คือต้องอยู่บนต้นไม้ตื่นตลอด
ใช่ครับ
อืม
แล้วจะลงต้นไม้ได้ก็คือตอนเช้า